สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า ตัว step แต่ละ step ของ capacitor ของ Power Factor Correction Regulator รุ่น ERDS13 ของแบรนด์ Gruppo Energia ครับ ครับ เริ่มเข้าสู่การตั้งค่าแต่ละ step โดยการกดลูกศรลง เพื่อเข้าหน้า Setting เมื่อเข้าหน้า Setting แล้วกด Enter 1 ทีครับ กดลงมาที่ Set Step Enter จะมี Manual และ Auto Manual ก็คือการ Adjust โดยเรา Adjust เองครับ ส่วน Auto จะเป็นการค้นหาด้วยตัว PFC เองว่าแต่ละ step มีค่า kVAR เท่าไหร่ครับเข้าไปที่ Manual ครับการตั้งค่าจะมีกดขึ้นกดลงเพื่อเพิ่มค่าลดค่า กดขึ้นเพิ่มค่ากดลงลดค่า แต่ว่าเราสามารถเซตแต่ละ step ให้เป็น alarm ได้ จะมี normal close normal open alarm ครับมี2แบบ แล้วก็จะมีเซตเป็นพัดลมได้ กดลงหนึ่งที จะเป็น normal close alarm กดลง2ทีจะเป็น normal open alarm กดอีกหนึ่งทีจะเป็นพัดลมครับ ผมจะ set step 1ไว้ที่เป็นพัดลม step 2เป็น normal open step 3เป็น normal close ครับ กด enter เพื่อไป step ถัดไปครับ ตัวนี้ step 4เพิ่มค่า step 5เพิ่มค่า step 6เพิ่มค่า step 7ข้าม step 8เพิ่มค่า ที่เหลือผมขอข้ามครับ เสร็จสิ้นการตั้งค่า กด M เพื่อออก กด Yes Set Parameter ครับ เครื่องจะทำการ Restart ใหม่ครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวแรกนะครับ เป็นพัดลมครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น normal open แล้วก็ normal close ครับ การ set step นะครับ หรือการตั้งค่าทุกอย่างจะต้องอยู่ในโหมด manual เท่านั้น การปรับโหมดก็จะเป็น manual ละ auto ก็จะกดที่ตัว M 1 วิครับ โอเค เมื่อเราต้องการ test แต่ละ step ครับ กด Enter ค้างไว้ประมาณ 1 วิครับ แล้วก็เลื่อนแต่ละ step step ที่เราสามารถเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ ก็จะไม่เกี่ยวกับตัว alarm และพัดลมครับ ผมขอเริ่มเปิดที่ step ที่ 4 ครับ กด Enter ไป 1 ที มันจะขึ้นกระพริบ แสดงว่าตัว step เนี้ยครับกำลังเตรียมเพื่อจะเปิดใช้งาน โดยติดเรื่อง Delay ของ Reconnection Time เลื่อนมาอีก step หนึ่ง step 5 step 6 step 7 นี่ผมข้ามไว้ก็คือไม่มีค่า ไม่มีค่าเราก็จะเปิดหน้า Contact Relay ไม่ได้ครับ เลื่อนไปเพื่อเปิด step 8 ส่วน step ท้ายๆนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับระหว่างนี้ก็รอโอเคครับ ตอนนี้ตัว Relay นะครับ Connection เรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่กระพริบครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ